ครับสำบายดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ ขอเชิญพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการเว้าสู่กันฟัง ดำเนินรายการโดยอาทิพรคนเก่าเว้าสู่กันฟังครับ เมื่อนี้สินำเรื่อง พระขุนแผนกุบ้านการ จังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่น้อง อ่าอันนี้คือพิมพ์ พิมพ์มะยมครับเพิ่นว่า <coughs> ขอโทษขออภัยครับ อากาศมันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว <coughs> อ่ะ พระขุนแผนกุบ้านกร่านมีตำนานมา อันยาวนานพี่น้องปอกป่ายครับ เป็นพระสมัยสร้างสมัยตั้งแต่สมัยอยุธยาครับ ผู้สร้างนั่นก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อ่าสร้างในช่วงของยุคสงคราม ที่คนไทย อ่าหรือเมือง อ่าคนเคลื่อนยังฮือ อ่าคนเมืองอยุธยาบอกเขาว่า ต่อสู้กับพม่ารามันเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ อ่าได้จัดสร้างพระขุนแผนกุบ้านกร่านมีหลายพิมพ์พี่น้องครับก็จะเป็นพิมพ์ทรงคนใหญ่ พิมพ์หาเหลี่ยมอ่าบ่ว่าสิเป็น เอ่อพิมพ์พายคูพายเดียวนาเทวดานายักษ์นาครุฑอู้ หลากหลายพิมพ์พี่น้องครับเป็นพระที่ <coughs> ขออนุญาตครับเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นพระที่ สร้างขึ้นมาแล้วได้ใส่ อ่า บางพระบางกุบางองค์สร้างเสร็จก็เอาไปไว้ในกุนะพี่น้องครับเอาไปฝังในเจดีย์แน่นั่นแน่ แต่ว่าพระอันนี้สร้างมาได้ใส่ครับได้ใส่งานเลย อ่าได้ใส่แบบใดจังใดพี่น้องครับก็คือสร้างมาเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้กับทหาร ผู้กล้านะครับ เพื่อไปออกรบต่อสู้กับพม่ารามัน อ่าในยุคสงครามนั้นพระสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เอ่อ ได้ส่ง ให้ เพิ่นให้นะพี่น้องเนาะ จัดสร้างขึ้นมาโดยผู้ที่ปลุกเสกกันคือ อ่า เขาเรียกอย่างคือ มหาเถรขั้นจองที่เป็นพระอาจารย์ของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ อ่า พระองค์นี้พี่น้องครับเป็นพระ เป็นเป็นพระที่การใส่มาก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับ เนื้อที่ออกมันมันปู นะครับพี่น้องครับ พระนี่สิเป็นเนื้อดินครับพี่น้องครับอ่าเป็นเนื้อดินนะพี่น้องเด้อ เป็นเนื้อดิน ผสมหวานก็สิมี อ่า หวานร้อยแปดพันแปดบ่ว่าสิเป็น อ่า หวานเมตตามหายมหวานดอกทองออกเหลืองๆนะ เห็นบ่ครับพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นอ่าทรายเงินทรายทอง บ่ว่าสิเป็น อ่าสาลีริกธาตุบ่สิเป็นเม็ดพระธาตุอ่าเม็ดแร่คุณเม็ดแร่ <coughs> เม็ดแร่คุณอ่าบ่ว่าสิเป็นอ่าแร่ใส ออกสีอ่าออกสีใสออกสีบ่ว่าสิเป็น ออกอ่าสีเหลืองๆแน่น้องครับชมพูแน่นะครับ อ่านี่ครับ ด้านหลังนี่สิเป็นหลังอ่าเขาเรียกตะแคร่หรือกาหมากเพิ่นเอาว่างไว้แล้วก็เอาใส่ อ่าแม่พิมพ์ทุบลงไปแล้วก็มีการตัดนะครับ อ่า พระ ขุนแผนกุบ้านกาดนะครับพี่น้องนะครับมีหลากหลายหลายพิมพ์สิมีจัดในพระนี่สิเป็นเนื้อ นะครับพี่น้องเด้อเนื้อแบบใดล่ะพี่น้องครับ เนื้อหยาบ ค่อนข้างหยาบ แล้วก็ละเอียดครับมีสมมีสมมติสามโซน หยาบก็คือว่า จะเห็นมูลสารหลายครับอ่าว่าสิเป็นพวก อ่าเม็ดแร่ อ่าแร่แร่เหล็กไหลแน่แร่เหล็กน้ำพีแน่อ่าเป็นเม็ดกรวดนะครับอันนี้สิเป็นโซนใน อ่าเนื้อ ค่อนข้างละเอียดนะครับหรือค่อนอ่าเป็น ค่อนข้างละเอียดนะครับพี่น้องครับ สิหยาบกับบ่หยาบสิละเอียดกับบ่ละเอียด เอ่อ ก็สิอยู่ในโซนนี่กึ่งๆกลางๆนะพี่น้องครับ เอ่อบ่ว่าสิเป็นอีกพิมพ์หนึ่งเอ่อเอ่อเอ่อสิเป็นแบบ เอ่อทุกพิมพ์นะครับสิเป็นเนื้อคล้ายๆกันแล้วก็สิมีอีกโซนนึงก็คือโซนละเอียดนะสิเป็นแบบการกรอง อ่า พระนี่ครับ คุณเบเอ่อสมเด็จไอเป็นขุนแผนกุบ้านกาด เพิ่นจังสี่พี่น้องครับเป็นพระพระที่เอ่อเฝ้าเฝ้าสาง เฝ้าเฮ็ด อ่าเพราะว่าเป็นพระในยุคสงครามครับพี่น้องป้องไป นะสิมานั่งเฮ็ดสวด สี่สิบมือสวด อ่าแปดหมื่นสี่ธรรมขันธ์นี่บ่ได้แล้วครับพี่น้องครับอืม อ่าพม่าก็จะตีกองทัพเขามาหาเลยเด็ก ฆ่ากันตายตรงนั้นแหละพี่น้องเนาะอืม อ่า พระในยุคของพระนเรศวรมหาราชหรือเป็นพระ ขุนแผนกุบ้านกาดพี่น้องครับ สิมีพุทธคุณนะครับหนักไปทางโค้งกับพันชาตรี คือว่าเหนียวเหรอพี่น้องครับฟันแท่งบ่เข่า อ่า หรือว่าแคล้วคลาดในอ่าอันตรายทุกสิ่งทุกอย่าง กระครอบจักรวาลนะพี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็นเมตตามหานิยมมหานิยมมหาเสน่ห์ ผู้ใดว่าว่ามีขุนแผนกุบ้านกาดขุนแผนก็สิเป็นพระมหาเสน่ห์ครับไปใส่ผู้ใดก็ฮักผู้ใดก็หอมผู้ใดก็หลงผู้ใดก็ อ่าลิตนสงสารเมตตาอ่ ฮัก มีความแบบว่าพวกนี้มันมีมหาเสน่ห์ในตัว นะพี่น้องครับพระองค์นี้ผมได้มากับ ไอ้ไส้ผู้หนึ่ง นะครับเพื่อนเป็นคนสุพรรณบุรีนะครับเป็นนักร้องน้ำกันแต่ว่าตอนนี้คงจะ บ่อยู่ละมั้งผมว่านะครับตอนพ่อบุญหูจักเพื่อนก็อยู่สี่สิบห้าสิบละนะครับช่วงปีสามกว่าเนี่ย นะครับเป็นนักร้องเพิ่นร้องเพลงลูกกรุง เป็นสีห้องเพลงอ่าของสุเทพวงศ์กำแหงแน่ อ่ายังไงนะครับเพลงเก่านะครับดาวเอ้ยนะสละครับพี่น้องครับเป็นเพลงลูกกรุง ก็พอกันนะครับไอ้ไส้เราให้เพิ่นว่าพระองค์นี้เนี่ยผ่านการใส่มาอย่างโชคโชน อ่า เพราะว่า ตระกูลเพิ่นนี่เป็นคนสุพรรณบุรี นะครับเป็นคนสองพี่น้องอย่างนั้นพุ่นละผมก็จำไว้นะพี่น้องครับเป็นคนสุพรรณกันแล้วกัน อ่ามีเพิ่นกับแขวนในข้อครับมีครับพี่น้องครับมีหลากหลายสีบางองค์เพิ่นก็ออกดำๆ เป็นพระเนื้อหวานออกสีแก่ๆนั่นแน่อ่ามันจะเป็นแบบสีออกเบิ้งเมื่อกี้จังแบบว่าจะเป็นเปลือกคล้ายๆกับใบไม้แห้งก็มีนะครับ อันนี้เป็นพระเพิ่นบอกว่า ออกไปทั้งมหาเสน่ห์นะ รูปแบบรูปลักษณ์นะครับของพระ อ่าพระขุนแผนกุบ้านกร่านพี่น้องปองไปสังเกตง่ายๆพี่น้องเด้อนะครับ อ่าสังเกตง่ายๆสีเบิ้งแล้วคล้ายๆกับ อ่า สีคล้ายกับพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะครับอยู่ที่พิษณุโลกอืมนะครับพี่น้องผู้สิหูจักเนาะพี่น้องเนาะอืมอืมนะครับ พระพุทธชินราชพระพระพุทธชินราชเนี่ยคอยการลิ้นพันกันใหญ่มาเก็บไปเฮ็ดงานพี่น้องครับ อ่าทางหญ้าทางไรอืมก็เลยมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องปองไปได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องสังเกตง่ายๆครับนะเห็นไหมครับ เป็น อ่า พุทธศิลป์นะครับเขาเรียกว่าปางม่านทวิชัยนะครับพี่น้องอ่าถือว่าพระปางปางนี่เป็นปางปราบม่าน อ่าพี่น้องเด้อนะครับพระองค์นี้เบิ่งง่ายๆครับพี่น้องครับจะเป็นพระที่ ค่อนข้างละเอียด นะครับออกจะหยาบแตกดอยนึงนะครับเบิ่งสู้เบิ่งไกลๆนะครับพี่น้องครับ เออ นะครับ สวยงามครับพี่น้องครับสวยงามมากนะครับพี่น้องนะครับ เป็นพระองค์บ่ใหญ่พี่น้องครับเอาไว้ผู้ใดมีก็ ถือว่าดีครับพี่น้องครับ พูดถึงแคล้วคลาดเมตตามหายมนะเห็นไหมครับพี่น้องครับสังเกตครับจะเห็นเม็ด หวานนะครับเป็นหยาบๆจักดอยอ่าบ่ว่าสิเป็นนะครับบ่ว่าสิเป็นเม็ดกรวดนะครับพี่น้องอ่า บางอันก็สิมองเห็นเป็นเนื้อเหล็กไหลเนื้อเหล็กน้ำพี้นะครับเพิ่งสังเกตของของหน้าของพระพักตร์เพิ่นนะครับพี่น้องออกไปนะครับสังเกตนะพี่น้องเด้อ สวยงามครับพี่น้องครับเป็นพระที่สภาพใส อายุอานามกับที่หาร้อยปีนะพี่น้องเนาะนะครับสวยงามมากนะครับพี่น้องครับเบิ่งสังเกตให้ดีครับ เออเบิ่งสังเกตให้ดี นี่ครับสวยงามครับสวยงาม สวยงามมากนะครับพี่น้องเด้อนะครับสังเกตให้ดีนะครับ เบื้องด้านหลังครับเบื้องด้านหลัง อันนี้ก็ยกขึ้นมาพอกสิพาได้ซูมอืม จะลองซูมให้พี่น้องป้องไปเบิ่งกันก่อนนะครับ นะครับซูมขึ้นมาสิเออเป็นยังไงเออ เอามีหอดหมดแลนผ่านนะครับอากาศมันห่อนฝนสิตกบ่เนาะตกแค่นี้ฝนก็ได้ เออนะครับเบิ่งพี่น้องครับสวยงามมากนะครับ ผู้ใดได้ พระ ไอ้ ขุนแผนกูบานกาดนี่ได้มาครอบมาครองถือว่าโชคดีนะพี่น้องครับ อ่าคอยกันมีหลายองค์อยู่ พระองค์นี้นี่ว่าตรงๆครับพี่น้องป้องไปครับ มีประสบการณ์นะครับของปู่เพิ่น ผู้ที่ให้มานะครับ พี่ชายนั้นจำซื้อได้อยู่บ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 ่ลืมเลื่อนแหละครับพี่น้องป้องไปนะครับอ่าซื้อไปแต่ลาบแสบให้ <laughs> แล้วซื้ออย่างงูบอกพี่น้องซื้อพ่อใหญ่เป็ด โอ้ อืมบ่ถึงเป็ดลาบเป็ดนี่ขากันตายเพราะก็จะได้กินนี่เว้ยถอนขอกถอนขนเอออืมดังกินเหล้าต้องใส่ขากันเพราะลาบเป็ดนี่แหละเพิ่นว่าเออพ่อใหญ่เป็ดพี่น้องครับอืมอ่าไอพีนะครับพี่น้อง เบิ่งครับ เออเพิ่นให้มาเพิ่นว่าพระองค์นี้ครับมีประสบการณ์นะครับเบิ่งครับบางเที่ยก็สิมองเห็นเป็นคราบดำๆเป็นคราบ ล่าพี่น้องนะครับ อ่านะครับ สวยงามมากเลยนะจ๊ะ นี่เห็นป่ะครับอันนี้เป็นขุนแผนกุบ้านกรานเขาเรียกว่าพิมพ์ใบมะยมนะอืมนะครับพี่น้อง อ่า บ่ใหญ่บ่โตอืม บ่องค์ใหญ่บ่องค์โตองค์บ่องค์น้อยครับองค์พอดีพอดีนะเอาไปใส่เอาไว้แขวนข้ออาราธนานะครับพี่น้องออกไปใส่กับเมตตามหายมแขวขาดอ่าคุ้งกระพันเพิ่นว่าผู้ใดมีอืม อ่าพระกุบ้านอ่าพระอันขุนแผนกุบ้านกลานนี่เขาว่า คงกระพันนะครับอ่าแมงวันบ่ได้กินเลือดแล้วพี่น้องครับเพิ่นว่าแต่ว่าก็บ่อยากลองนะพี่น้องเนาะฮะหามันฟันฉับคือข้อขาดที่ว่า <laughs> ขาดสะพายแรงที่ว่าจังไดมาลองตองแตงอืม อ่าพี่น้องก็ลองมาเบิ่งครับว่าพิจารณาพิจารณาซอบมันเบิ่งอืม อันนี้ผมลองโหลดแอป อ่าวิดีโอโหลดที่ว่าเป็นกล้องวิดีโอกล้องเนี่ยอันใหม่เบิ่งครับว่าสิสัตว์ว่าสิแจ๋วบ่เคลื่อนเก่าบ่นะครับพี่น้องนะครับ สวยงามมากนะครับเป็นภาพเก่าแต่ภาพใส่คนสมัยก่อนนี่เขาว่านะครับ พระสมัยก่อนนี่เขาจะเอาแซ่น้ำฝนน้ำกินก็มีบางทีป่วยเพราะว่าเป็นเป็นยาว่าสัตว์เป็นว่า ก็เป็นการถือเนื้อถือหยังกระทำให้พระ อ่าเป็นเนื้อมั่นขึ้นมากก็เป็นเนื้อมั่นปูขึ้นมาพี่น้องเนาะนะครับเบิ่งเบิ่งขอบนะฮะพี่น้องครับเบิ่งขอบ นะครับ พระองค์นี้มีประสบการณ์นะพี่น้องครับ ประสบการณ์ที่ ยังโชคโชนเลยนะครับเป็นของพ่อของปู่เพิ่นบอก ผ่านมานะครับ อ่าไอ้ไส้ไอ้เป็ดเราบอกฟังว่า พระองค์นี้นะสิบอกให้นะเพิ่นว่า อืม ปู่เพิ่นนี่ ค่อนข้างที่เป็นพระเป็นคนนักเลง เสือเก่ายังไงครับ อ่า บ่ยอมคนนะพี่น้องครับ เคยแขวนพระองค์นี้นะครับ แขวนพระองค์นี้แล้วไปเที่ยวจีบสาวว่าซั่นก็เพิ่นว่าขออนุญาตครับ กินน้ำแล้วเลือให้เลือขาดเนาะอืม เกตนาให้ไอ้ที่พอดนี่ก็ได้ อืมเอาฟังกันไปเบิ่งกันไปพิจารณาซ้อมกันไปพี่น้องป้องไปนะครับอ่าสังแง่งแง่งในพี่น้องเนาะ อ่า นี่ไปเที่ยวหาบ้านเนี่ยสิทุกว่าเอาสิมีบ้านใต้บ้านเหนือสินะครับ แต่สิอาจจะเป็นคนบ้านใต้ก็ไปจีบหมู่บ้านนี่บ้านทางเหนือก็สิบ่เคยถือกันกับผู้เปากันเนาะมาหาจีบผู้เปาว่าเขาสินะ อ่ารอบฟันพี่น้องเนี่ย มีดสมัยก่อนนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องครับ เนื้อนี่แข็งนะครับอีดาบนะครับฟันเข้ากลางหลังพี่น้องครับ ซึบเนี่ยเสือนี่ขาดนะ แต่บ่แต่บ่ระคายผิวเพิ่นนะแขวนพระอุกนี่ เรื่องของความเมตตานะครับ ไปหาบอกกับผู้สาวผู้ใดนี่ครับ โอ้เป็นตานายเพิ่นกับตาหักยิ้มครับคนเคยสร้างกันก็บ่บ่สร้างกันครับพี่น้อง อ่านี่คือนี่คือคือเป็นพุทธคุณอิทธิฤทธิ์ในเกี่ยวกับความเมตตา มหาเสน่ห์นะครับอยู่ในตู้นะครับพี่น้องสังเกตความสวยงามนะฮะ ความสวยความงามนะครับ เราเราเราดูตาดูนะครับพี่น้องครับ ข่อยกับมีอุปกรณ์กล้องคือเพื่อนดอกพี่น้องครับก็คือผู้อื่นดอกเออผู้อื่นก็มีกล้องมีหยังโอ้ยดีเป็นตาหน่ายมันว่าแต่ข่อยกับ อ่าเอาเป็นบ้านนอกบ้านหน้าแหละครับทุนบ้านไม่มีอืมอยากที่มีอุปกรณ์เยอะพี่น้องครับอ่าก็ค่อยพี่น้องก็ ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้นะครับถ้าได้ เอ่อค่าเว้าค่าน้ำลายเนี่ยเพิ่นว่าอืมพอได้ซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์ไอ้ทิดพรเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเบิ่งครับความสวยงามนะครับพี่น้อง เออบางผู้บางคนเพิ่นก็เฮ็ดคลิปกินข้าวกินน้ำนะพี่น้อง เอออาหารการกินของแพงๆนะไอ้ทิดพรบ่มีหรอกครับพี่น้องครับแต่ว่ามีแต่พระนี่แหละเอามาให้พี่น้องป้องไปเบิ่งกันในแง่งกันนะฮะ มันก็สวยงาม เออ ตอนพ่อเพิ่นเนาะ แขวนเพิ่นว่าพระองค์นี้แขวนไปย่ำใดเนี่ยบ่ค่อยอยากเข้าบ้านมันมา มีแต่สิไปหาเที่ยวหาเล่นมันมันไม่แน่นแท้บ่ครับ <laughs> แต่ว่าเรื่องการค้าการขายพี่น้องครับเพิ่นว่าดีมากเลยครับการค้าขายนะครับพระ ขุนแผนกุบ้านกรานนะฮะอันนี้ จะเป็นเนื้อดินนะครับผสมหวานนะครับที่มีเนื้อละเอียด นะมีหลายพิมพ์พี่น้องครับ อ่ามีพิมพ์พายคูพายเดียวอ่าว่าสิเป็น พิมพ์ใหญ่ทรงพ้นใหญ่พิมพ์หาเหลี่ยม โอ้หลายพิมพ์พี่น้องป้องไปนะครับเห็นไหมครับพี่จังจะเห็นแวบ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 เลยครับนี่คือเป็นทรายเงินทรายทองนะครับนี่ฮะถูกแดดถูกยังนี่ครับถูกแสงนี่ครับอยู่ในเนื้อนะครับพี่น้องเป็นทรายเงินทรายทอง นะฮะแป๊บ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 นี่นะครับนะฮะแป๊บแป๊บแป๊บ บ่แม่นว่าเป็น แผ่นเงินแผ่นทองนะพี่น้องครับบ่แม่นแผ่นทองกันนะเดี๋ยวเป็นทองคำนะครับเป็นแร่ทองนะครับเพิ่นเอามาผสมใส่นะครับ อ่าเห็นไหมครับพี่น้อง สวยงามจริงๆนะครับ เอา พี่น้องป้องปายนะครับ ก็ถ้าว่าที่อยากหาพระมาแขวนอ่าก็ต้องหาพระที่ อ่าครบวงจร อ่าหรือว่า อ่าครบสูตร ทั้งเมตตามหายมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีโชคลาภอ่าโภคทรัพย์อ่าค้าขายร่ำรวยอ่าเพราะว่าต้องเอามาครบครันอ่าต้องหาพระแบบนี้นะครับมาใส่อ่านี่ปะครับความสวยงามพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งความสวยงาม นี่คือขุนแผน กุบ้านกราดนะครับพี่น้องครับ พิมพ์ใบมะยมนะพี่น้องครับเป็นโซนค่อนข้างจะละเอียดพระองค์นี้จะเป็นพระ เขาเรียกว่า อ่า ผ่านการใส่มายังโชคโชนครับมองเห็นเนื้อแล้วครับพี่น้องครับนะครับ อ่า ครับขาบรูขาบนั่นก็สิบ่ค่อยเห็นแต่ว่าเขาสิเห็นนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นเนื้อในเลยครับพี่น้องครับเนื้อความสวยงามเลยพี่น้องอ่า ดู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  สวยงามมากนะ นะครับนี่ครับเหลี่ยมแป๊บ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 พี่น้องครับเบิ่งไงครับพี่น้อง อ่าที่เป็นเม็ดทรายทองเงินทรายทองนะครับเป็นแร่เงินแร่ทองนะครับรองคำแท้แร่เงินแท้นะพี่น้องครับ สังเกตเบิ่งนะครับนะครับอันนี้จะเป็นคราบล่านะครับ อ่าคราบขี้เมียงบางทีนะพี่น้องเนาะใส่ไปโดนๆนะพี่น้องคนเฮา นะครับสวยงามจริงๆนะครับนี่คือ อ่า นะครับเบิ่งว่าพี่น้องเด้อนะครับ นี่คือ ความสวยงามเป็นพุทธศิลป์นะครับของพระขุนแผนกุบ้านกาดนะครับ ของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับท่านทรงสร้างนะครับให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับเราทหารเราผู้กล้านะครับออกรบ เพื่อป้องกันนะครับรักษาแผ่นดิน ของประเทศเฮานะครับของคนไทยนะครับพี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดเป็นคนผู้ใดนี่รักษาแผ่นดินของคนไทยไว้บ่ขายแผ่นดินบ่ขายศาสตร์ผู้นั้นนะโอ้ยเพิ่นว่านะครับตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ เพิ่นว่าไอ้อีคนไหนขายประเทศชาติขายแผ่นดินโกงกินบ้านเมืองนะครับเพิ่นว่า อาจจะมีความชิบหายเพิ่นว่าอืม บ่ต้องไปอย่างมากมายพี่น้องครับเพิ่นว่าในโลกใบนี้มันก็สิมีกรรมมีเวรนะพี่น้องเนาะอืมมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนเฮาครับพี่น้องครับโอ้สวยงามมากจริงๆนะครับพี่น้องเออนะครับอ่าสังเกตว่าสิมีเม็ดทรายเงินทรายทองนะครับ นี่องค์บ่ใหญ่ครับพี่น้องป้องป่ายนะครับนี่คือขุนแผนกรุบ้านกร่านนะครับเป็นเนื้อดินผสมว่าน มวลสารร้อยแปดพันแปดนะครับ ในยุคของ อยุธยานะครับ ยุคของสงครามนะ ยุคนั้นรับรองเรื่องเกี่ยวกับคงกระพันชาติเรื่องของเหนียวนี่ สุดยอดอีหลีแล้วเมตตามหายม มหาเสน่ห์โภคทรัพย์ค้าขายร่ำรวยไวนะฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันครับเอาถ้ามักพี่น้องป้องไปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามให้อาทิตย์พรนำกับรายการเว้าสู่กันฟังครับมีอย่างเฮากะมาเว้าสู่กันฟังแบบพี่แบบน้องบ่ต้องไปแบบเฮาบ่ต้องไปแบบวิชาการครับต้องชี้แนะตรงนั้นจังสั่นแพ้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ พระองค์ใดบ่มีประสบการณ์นะครับผมบ่ได้บอกว่าเอาบ่ให้พี่น้องป้องไปได้แง่งได้เบิ่งได้แง่งกันอ่าพระที่มีประสบการณ์พระที่ สวยแน่งามแน่บ่เป็นหยังครับนี่ครับเบิ่งง่ายๆครับพระที่มีประสบการณ์สิบ่งามหรอกพี่น้องครับพระภาคการใส่อ่าจะเป็นพระที่อ่าบางองค์บางนั่นก็สิแตกสิหักแน่ก็มีนะครับหากเอามาเว้าเรื่องประสบการณ์ในการใส่ของพระคนอื่นเขาผ่านมาเป็นยังไงใส่มาเป็นยังไงจังไดจังไดจังไดนะครับนำมาเว้าฮับตอนพี่น้องปอกไปครบครันครับกับรายการ อ่าเว้าสู่กันฟังครับอาทิตย์พรคนเก่าเว้าสู่กันฟังให้พี่น้องป้องไปได้ม่วนซื่นโฮแซวกันอ่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องสารพันพันน้อยๆอ่าสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็มาเว้าสู่กันฟังแล้วพี่น้องป้องไปเด้อ เอ้า จากกันไปแล้วพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับครับคลิปนี้ก็ คงสิจากพี่น้องป้องไปไปซะก่อนนะครับอ่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่กับรายการเว้าสู่กันฟังกับผมอาทิตย์พรคนเก่าเว้าสู่กันฟังครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามให้อาทิตย์พรคนเก่านำเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่าขอท่านมีความสุขสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ